อลังการงานสร้างเกิน คุณแม่ 450 กรัม ขนมเปี๊ยะไส้ทะลักสูตรนมสด จากอร่อยซอย8 แพ็คมาอย่างดี โอ้ อลังการงานสร้าง นี่ไส้ชาเขียวมัทฉะ
ต้องเวฟไหมเนี่ย ต้องเวฟไหมอ่ะ ว้า
ชาเขียวมัทฉะ ถั่วแดงฝอยทอง อร่อย ไม่หวานมาก แล้วก็ฝอยทองไม่เยอะดี ชอบ ชาเขียวมัทฉะ